ฮะ น้องพร้อมตื่นเที่ยงเลยแล้วเนี่ย อืมน้องพร้อมตื่นเที่ยงเลยเหรอ ขึ้นไปลองตุ๊กแกนะ มันเกาะอยู่ตรงแอร์น่ะ น้องพร้อมตื่นเที่ยงเลยเหรอเนี่ย
ไม่
ไม่อะไรตัวนี้มัน สิบสองนาฬิกาสิบสี่นาทีเนี่ย น้องพร้อมตื่นเที่ยงเลยเหรอ
ไม่
ไม่ได้ยังไง แม่รอหนูตื่นแม่กินข้าวตั้งหลายรอบแล้วเนี่ย จนแม่อ้วนแล้วเนี่ย เอานี่ไงนี่ พร้อมนม
อืม
อืม อ่ะ อืม น้องจะมีโอกาสพูดไหมคะ น้องจะพูดไหม
ไม่
แล้วน้องโตขึ้นน้องจะพูดไหมคะ
ไม่
ทำไมคะ เขาพูดภาษาอังกฤษภาษานู่นภาษานี่กัน นี่ยังไม่พูดสักภาษาเลยค่ะ น้องจะตื่นไหมคะ
ไม่
นี่หนูตื่นเที่ยงแล้วนะคะ
ห้า
หนูตื่นเที่ยงแล้วนะคะเนี่ย หนูตื่นเที่ยงเลยเหรอ หนูตื่นเที่ยงเลยเหรอ ต้องทำโทษ ใครตื่นเที่ยงยกมือขึ้น ใครตื่นเที่ยงยกมือขึ้น ไม่ ใครตื่นเที่ยงยกมือขึ้น โอ้โห ดูสิ ใครตื่นเที่ยงยกมือขึ้น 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 ใครตื่นเที่ยงยกมือขึ้น
ไม่
ไม่ ตื่นลุก
ไม่
ไม่ ลุก
ไม่
เป็นแบบนี้มาสองวันแล้วค่ะ ไม่อยากลุกจากที่นอน ประมาณว่ายังนอนไม่อิ่ม บางครั้งคุณแม่ก็คิดนะคะว่า อะไรแม่ไม่พูดอะไรเลย
ไม่
เอาไม่ให้แม่พูดเหรอ
ไม่
ไม่ให้หนูพูด
ไม่
ไม่ให้ใครพูด
ไม่
บางครั้งคุณแม่ก็คิดว่า ลูกอาจจะนอนไม่พอหรือเปล่า เพราะนางนอนตั้งแต่ เที่ยงคืนครึ่งถึง เที่ยงวันสิบสี่นาที สิบสองชั่วโมงน่าจะพอแล้วนะลูก อ้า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 แม่จุ๊บมั่ง แม่หอมมั่ง ฮะ หืม หอมมั่ง อ่ะแม่หอมมั่งเค เอาไปไหนแล้ว อ่ะแม่หอมมั่ง หอมมั่ง <laughs> โอ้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 แม่ขอโทษ หนูจะลุกแล้วใช่ไหมครับ
ไม่
เอ๊ะมันเป็นอีหยังเนาะ มันเป็นอีหยังบ่ค่อยอยากบ่ค่อยอยากลุกนะฮะ เจ้าเป็นอีหยังบ่ค่อยอยากลุกนะฮะ คุณพร้อมไปดูไปดู ไปดูแมงข้างนอกไหม
ไม่
ฮะ แมงข้างนอกไปดูไหม
ไม่
หรืออยากนอนต่อใช่ไหม
ไม่
ใช่บอกสิ
ไม่
ใช่พูด
ไม่
คุณแม่เหมือนจะเป็นหวัด เมื่อคืนคุณแม่ถ่ายงานดึกนิดนึง นาง จะขอนอนต่อ หรือขอ เวลาส่วนตัวสักพักนะคะ คุณแม่ก็เลยไม่ถ่าย คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน ใครนะคะที่รัก และก็เอ็นดูน้องฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้น้องด้วยนะคะ ถ้าดูใน YouTube ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ หรือคอมเมนต์มาให้กำลังใจน้องกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ